สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
องค์เทพเสริมดวง
ค่ะเสนอตอน
บูชาปางครอบครัวมหาเทพ ชีวิตจะมีสุขสมหวังนะ นะ หลายๆคนชอบถามอาจารย์โอ้นะ และอาจารย์ท็อปนะว่าประจำว่าทำอย่างไรถึงจะมีคู่ดีมีสุขสมหวัง
อยากจะเจอคู่ดีๆน่ะจะมาเมื่อไหร่จะมีไหม
ถามกันทุกวันนะแต่การถามไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากว่าคุณจะได้บูชา ปางครอบครัวซึ่งปางครอบครัวเนี่ยทำให้เกิดสุขสมหวังในความรักนะ
มีหลายมหาเทพด้วยนะคะ
ใช่ สุขสมหวังในความรักความเมตตามหานิยมนะ ท่านอาจารย์โอ้เนี่ยท่านเป็นกูรูนะเป็นผู้รู้ด้านนี้โดยตรง
อาจารย์ท็อปยกมาสองครอบครัวเลย
นะ คือการที่เรายกครอบครัวมาออกมาเนี่ยเพื่อจะเอามานำเสนอว่าการที่เราบูชาองค์เนี่ยจะทำให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขสมหวัง สมดังปรารถนาบางทีเนี่ยการถาม อยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่ทำอะไรหรือการไม่ได้บูชาเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เพราะว่า ในโลกเนี่ย ปางมหาเทพเนี่ยท่านดลบันดาลได้นะเป็นอย่าง
เอาตรงๆว่าชีวิตครอบครัวในปัจจุบันนี้นะคะในสังคมปัจจุบันเนี้ย บางคนเนี่ย
อืม
โสดก็อยากมีแฟนใช่ไหม
อืมอืม
บางคนเนี่ย ไม่มีคนที่แบบว่าเปิดเผยได้เหมือนแบบว่า ต้องตกอยู่ในฐานะที่แบบ เมียน้อยหรือว่าเมียเก็บอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็มาถามว่าหนูจะเลิกกับเสี่ยเขาอะแล้วก็แบบว่ามาเจอผู้ชายดีๆสร้างครอบครัวได้ไหม อยากมีบ้านอยู่ด้วยกันอยากมีครอบครัวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วอาจารย์ท็อปมีอะไรอีกไหมคะหมายถึงว่า ความรักแบบไหนที่ไม่สมหวังที่แบบว่า อยากจะให้มีคู่ที่ดีคู่อุปถัมภ์คู่ช่วยเหลือเรื่องการงานหรือว่าคู่ที่มาแบ่งปันชีวิตเขาเรียกอะไร แชร์ความรู้สึกกันได้อะไรเงี้ย
อืมมันยากนะครับเพราะฉะนั้นจึงได้แนะนำนะ ปางมหาเทพปางนี้นะถามว่าทำไมเราถึงได้แนะนำเพราะว่าท่านทั้งสองเนี่ยล้วนแต่สำเร็จสำลิดในความรักและสมหวังถึงได้อยู่ในปางนี้กันอ่ะ
ค่ะ
จริงนะ
ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวของพระนารายณ์และพระนางอะไรคะพระแม่ลักษมีนะคะนี่ค่ะ
ใช่ พระศิวะ
นี่ พระนารายณ์กับพระแม่ลักษมีนะคะ
ใช่
แล้วก็อันนี้นะคะ
อืม
อันนี้ค่ะอาจารย์ท็อป
ใช่อันนี้เป็นปางพระศิวะครอบครัว
มีพระศิวะนะคะพระศิวะพระแม่อุมาเทวีแล้วก็ข้างหน้านี้จะเป็นพระพิฆเนศนะคะถ้าจะเห็นนะเห็นไหม
นะ อืม อืม เห็
เห็นนะเห็นนะ
นดูจริงก็เห็น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม นะโม อิสราเมสิวาเทวันจา
ภวันตุเม
ทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม เอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาอิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคามามิหัง โอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมามะทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมามะตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมามะโอมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ โอมสีคเนสายนามหา
โอมสีคเนสายนามหา
โอมสีคเนสายนามหา โอมนะโมนารายนามาภาวันตุเม ทุติยัมปินะโมนารายนามาภาวันตุเมตติยัมปินะโมนารายนามาภาวันตุเมเอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคานารายนามามหาเทวาคามามิหัง โอม รัศมีมาตา
ปิยังมามะ
ทุติยัมปิรัศมีมาตาปิยังมามะตติยัมปิรัศมีมาตาปิยังมามะโอม อ่ะเราก็มาคุยกัน มีคนหลายคนบอกว่าอาจารย์เมื่อไหร่ชีวิตหนูเนี่ยจะได้แบบ คบเป็นสมบูรณ์เป็นครอบครัวสักทีนึงเนี่ยอยู่กับเสียมาหลายคืนแล้วนะหลายวันแล้ว
เมื่อไหร่จะเจอผู้ชายดี
ๆเจอแต่คน
จะได้แบบว่ามาสร้างครอบครัวกันอยู่ยังมีความสุขอย่างคนอื่นเขาบ้าง
ใช่ อย่างองค์พระมหาเทพพระมหาศิวะเทพแม่อุมาเนี่ยถือว่าท่านมีความมั่นคงด้านความรักอยู่กันมานานแสนนานนานนานยิ่งกว่ายุคพระเวททั้งหมดนะอย่างองค์พระนารายณ์เนี่ยท่านก็อยู่มานานยิ่งกว่ายุคพระเวทมากมายนะถึงได้แนะนำว่าให้ควรบูชานะ
แต่สำหรับปางนี้จะมีลูกนะคะแต่ปางนี้ก็จะอยู่แบบเป็นคู่กันทุกเขาเลย ทุกปาง
ทุกชาติ
ทุกชาติ
ทุกชาติมีการเกิดการอวตารแต่ละชาติเนี่ยก็เกิดคู่กันเป็นส่วนใหญ่เลยนะ อย่างพระแม่ราธาออกกรุงเจ้ากรุงทวารกานะก็คือองค์ศรีหริกิษณะก็ไปเกิดเป็นพระนารายณ์ก็ไปเกิดก็ออกตามหาพระแม่ราธานะพระแม่ราธาคือพระแม่ลักษมี
เป็นพระรามกับนางสีดา
นะ
ค่ะก็เป็นคู่กันนะคะได้มีลูกด้วยกันนะคะ
นั่น
อืม
ลูกก็ปกครองแผ่นดินนะต่อมา
สืบต่อมาใช่
เราก็มาพูดกันว่าทำไมถึงบูชาปางเหล่านี้
ลูกเก่งนะคะ
ทำไมถึงได้มาบูชาปางเหล่านี้ก็ควรจะบูชาเพราะว่าชีวิตจะได้มีสุขมีความสุขสมหวังดังปรารถนาบางเทวาลัยถึงขั้นเอาไปประจำเทวาลัยเลยนะปางเนี้ยเรื่องจริงนะ มีเป็นเทวาลัยที่แบบระดับประเทศอ่ะรู้แค่เนี้ยนะ
อืม
เราก็บอกได้แค่นี้ว่าเป็นเทวาลัยระดับประเทศ
จะมีปางพระศิวะนะคะแล้วก็พระแม่ อุมาเทวีแล้วก็พระพิฆเนศนะเป็นปางครอบครัวมหาเทพนะคะ
ใช่จะอยู่ในเทวาลัยใหญ่ๆนะเทวาลัยใหญ่ๆต่างๆเนี่ยจะยกปางนี้เป็นปางใหญ่เพราะว่าทำไมถึงยกเพราะว่ามีมหาเทพถึง3องค์ในหนึ่งนะหนึ่งนั่นคือการสร้างครั้งเดียวแต่มีถึง3องค์อยู่ในหนึ่งภาคและอีกองค์นี้ก็คือองค์พระนารายณ์อันนี้ก็มีมหาเทพองค์พระนารายณ์กับพระแม่นะมีมาด้วยกันใช่แล้วก็มีบริวารคือนาค
พระแม่ลักษมี นาค
นะเพราะฉะนั้น มีความสมบูรณ์อยู่แล้วโดยธรรมชาติปางนี้จะมีความรักความสมหวังความสมบูรณ์
นี่ก็มีงูค่ะมีงูเป็นบริวารเหมือนกัน
งูที่คอ
อันนี้ก็งูค่ะงูพญานาคเป็นบริวารเหมือนกัน
ใช่นะ
ค่ะ
ก็เลือกเอานะครับนะเพราะฉะนั้น <coughs> รู้แต่ปางนี้เป็นปางใหญ่มหาภาค
มีศิวลึงด้วยนะตรงเนี้ย
ใช่ศิวลึงสมความรักสมปรารถนานะศิวลึงนี่เชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่ง บุรุษนะเพศ นะความสมบูรณ์ในการครอบครองความสมบูรณ์ในการเป็นครอบครัวเป็นความสมบูรณ์เป็นการในการให้กำเนิด เชื่อกันขึ้นมานะครับในศิวลึงนะครับนะเพราะฉะนั้นการให้กำเนิดจึงต้องมีทั้งโยนิและศิวลึงร่วมกันอยู่ด้วยกันนะไม่งั้นจะไม่มีความสมบูรณ์เพราะฉะนั้นปางครอบครัวเนี่ยจึงเป็นปางที่เรียกว่าสมบูรณ์หลายๆคนบอกว่าปางครอบครัวองค์พระนารายณ์เป็นยังไงเนี่ยเราก็ให้ดูเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ พระนารายณ์กับพระแม่ลักษมีเนี่ย ในความรู้สึกของโอ้นะเหมือนแบบเป็นคู่ที่แบบว่า ตั้งแต่เป็นพระกฤษณะเป็นพระนารายณ์พระแม่ลักษมีพระแม่ราธาหรือว่าพระศรีนางศรีดาพระแม่พระรามอะไรพวกเนี้ยคือโอ้มองว่าเป็นแนวศิลปินกัน
ใช่
เป็นแบบ ร้องเพลงทำร้องรำทำเพลงกัน
ใช่
แบบครอบครัวแบบหรรษาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่โดยมีท่านอาจารย์โอ
แต่ว่าครอบครัวเนี้ยค่ะเป็นครอบครัวที่เหมือนกับว่ารักกันเหนียวแน่นรักกันแล้วก็สร้างทายาทอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่โดยมีท่านอาจารย์โอ
ก็แล้วแต่คนไหนอยากได้แนวไหนนะคะอืม
ทุกแนวล้วนเป็นของดี
ใช่ค่ะจะบูชาหมดเลยก็ได้ค่ะ
เมตตามหานิยมติดต่อนะเช่าบูชากันได้นะครับนะที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากนะคะ สนใจบูชาเครื่องรางของขลัง เทรูปเทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลติดต่อได้ในข้อความหรือแอดไลน์ ID
ตามนี้ครับนะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับเอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปและอาจารย์โอก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ